สวัสดีค่ะ ดารากอสซิบกลับมาแล้วค่ะ ดีเจเพชรจ้า เล่าเหตุการณ์ลูกชายเจอสิ่งแปลกจนเชื่อมีเซ้นส์เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นกันอย่างมาก ซึ่งยิ่งโตยิ่งน่ารักสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับน้องไทก้า ลูกชายของดีเจเพชรจ้า และนิวเคลียร์หรรษา โดยเราจะเห็นพัฒนาการและความน่ารักของน้องไทก้าอยู่บ่อยครั้ง ตามอินสตาแกรมของคุณพ่อคุณแม่อยู่บ่อยๆ ซึ่งล่าสุดทางด้านดีเจเพชรจ้า ได้เปิดใจผ่านรายการปากต่อปากดำเนินรายการโดยซานิมีบางช่วงบางตอนเปิดใจถึงเรื่องน้องไทก้าที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าจริงๆ เชื่อว่าน้องไทก้ามีเซนส์ โดยบอกว่าเริ่มมาจากคนอื่นก่อน มีแม่บ้านมาทำธุระตอนตีสอง เห็นผู้หญิงอยู่ตรงสนามหญ้า และมา flashback กับพี่เลี้ยงผู้ชาย เขาบอกว่านอนอยู่แล้วเขาเห็นคนมายืนอยู่ปลายเตียง ก็ไม่ได้คิดอะไร และหลังจากเล่าเสร็จ คืนนั้นก็มานอนกับลูกชาย ซึ่งกำลังร้องไห้อยู่ จำไม่ได้ว่าเรื่องอะไร แต่อยู่ดีๆลูกก็หยุดร้องเอง แล้วก็ลุกขึ้นมาพูดว่า ป๊านั่นอะไร มองไปตรงปลายเตียง เราก็ลุกไปว่าไม่มีอะไรเลยลูก ก็ถามว่าลูกเห็นอะไร ซึ่งไทก้าก็ล้มตัวนอนแล้วบอกว่า เปล่าหรอกคงตาฝาด เราก็ตกใจก็ถามว่าที่ตาฝาดเมื่อกี้คือเห็นอะไร ซึ่งลูกชายบอกว่าเห็นขาคนยืนอยู่ตรงนั้น ครั้งนี้คือครั้งที่สองที่เห็นอะไรแปลกๆ สำหรับครั้งแรกที่เกิดจากบ้านเก่า ไทก้าเอามือไปในเก๊ะและหยิบรูปปั้นขึ้นมา ตนจึงถามว่ารู้ไหมว่านี่คืออะไร ไทก้าตอบกลับว่าก็ไทก้าไง เพชรจ้าเผยต่อว่าอันนั้นคือช็อตแรกที่รู้สึก ในส่วนตัวตนรู้สึกว่าเขาคือสิ่งนั้นมาเกิด เป็นตัวที่ตนเอามาเลี้ยง บ้านที่พี่ซื้อใหม่มันมี เขาบอกพระช่วยอะไรไม่ได้หรอก ก็นั่นแหละ เป็นจุดกำเนิด เขาเลยให้ตัวนี้มา ชื่อกล้า ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เป็นความเชื่อส่วนตัว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณที่มาค่ะจากสยามนิวส์ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ